เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะครับวิธีการซ่อมนะครับตัวทุ่นนะครับทุ่นสำหรับไว้ตกปลาชิงหลิวนะครับ ก็มีเป็นของเก่านะครับนะของเก่าที่มันพังนะครับผมนะนี่ นะครับคือใช้ไปสักพักนะครับนี่ตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับนี่มันมันจะแตกนะครับนะครับ มันแตกนะครับนะทีนี้ซื้อใหม่ก็หลายตังค์นะครับผมนะ ยิ่งช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้มันแตกเห็นไหมครับนะทีนี้เราเราจะซ่อมนะครับนะเราจะซ่อมให้มันกลับมาใช้งานได้นะครับเหมือนเดิมนะครับนะ นี่อันนี้ หักนะครับหักนะทีนี้อันนี้ก็ของเก่าอีกนะครับอันนี้ก็หักนะทีนี้ ผมก็จะมาดัดแปลงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะ พี ซี เอ็น นะครับ พี ซี เอ็น Fishing นะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมา แนะนำนะครับนะอุปกรณ์นะครับไม่ไม่มีอะไรเยอะนะครับผมนะให้ เนี่ยครับถ้าใครรู้จักเขาเรียกว่า epoxy นะครับ นะครับ มันจะมีสองตัวนะครับนะคือตัวที่เป็นตัวเนื้อนะครับแล้วก็ตัวทำแข็งนะครับนะส่วนผสมก็คือใส่ห้าสิบ ห้าสิบนะครับอย่างละห้าสิบ ห้าสิบนะครับผมก็ให้เรา มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ต่อตัวนี้ก่อนนะครับนะ ตัวนี้มันหักนะครับทีนี้ มันมันเป็นทุ่นนะครับ ทีนี้ผมจะ แก้ครับให้มันเป็นทุ่นลักษณะนี้นะครับนี่ นะครับทีนี้ตรงนี้มันแตกเป็นรูใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวผมจะใส่ epoxy ตัวนี้นะครับผม ประมาณเอานะครับผมนะห้าสิบ ห้าสิบนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้ประมาณนี้นะครับก็ ให้เรา นี่ครับ อันนี้ตัวเนื้อนะครับ อีกตัวเป็นตัวทำแข็งนะครับผมตัวทำแข็งแล้วก็ ใส่เท่ากันนะครับ แต่หรือว่าถ้าถ้าจะใส่แบบหกสิบ สี่สิบก็ได้มันมันก็จะแข็งเร็วขึ้นนะครับนี่ครับ เป็นก้อนประมาณนี้ ชุดละไม่กี่บาทนะครับในร้านยี่สิบก็มีนะครับขายเป็นชุดเลยนะครับผมนะ ใส่ตัวทำแข็งอีกนิดนึงนะครับจะได้แข็งเร็วๆนะครับผมนะ จะได้แข็งเร็วๆ <laughs> เนี่ยครับผมนะจากนั้น ให้เรานะครับบี้เลยครับนะผสมกันครับนะ ก็ให้เราบี้นะครับผม นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอตัวตัวนี้มันมันเข้าเนื้อนะครับเดี๋ยวผมกลับสลับกล้องด้านหนึ่งนะครับผม อยู่ตรงไหนวะ นะครับ โอเค ผมสับกล้องให้ละ ชุบ จะได้เห็นชัดๆนะครับผม ครับ นี่ผสมแล้วนะครับผม ทีนี้ ผมจะเอามันเข้า อันนี้จะไว้ด้านข้างนะครับผม ทีนี้ก็ แปะด้านข้างนะครับผมไม่ให้ ไม่ให้มันรั่วนะครับผม ตัวนี้เราเราสามารถ เอ่อ เอาน้ำลูบให้มันไอ้นี่ได้นะครับนะเอาน้ำลูบเพื่อที่จะแต่งให้มันเนียนสวยนะครับนะ แล้วก็ ปิดรอบๆนะครับผมปึ๊บ นี่ครับ กัน ไม่ให้มันรั่วนะครับผม ทีนี้ พอมันแห้งมันแห้งปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งเลยนะครับ นี่ นี่ครับผม นะถ้าอยากให้สวยก็เดี๋ยวเอาน้ำ เอาน้ำแต้มนิดนึงนะครับ ผมหาน้ำก่อน นี่ครับให้เรา เอาน้ำไปแต้มมันนิดนึงนะครับ โชะ นี่ครับผมนี่ ก็แต้มให้มันเนียนๆนะครับ นี่ครับผม นะ นี่เราก็ได้ทุ่น มาใช้งานอีกหนึ่งตัวนะครับนี่ไปตกปลาใหญ่นะครับผมนี่ นี่ฮะของเก่านะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อนะครับผมนะทีนี้มาดูตัวนี้นี่ เนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่มันแตก นะครับผม พอใช้ไปสักพักนะมันโดนบางทีโดนแล้วมันเนี่ยครับมันบินเห็นไหมครับผม ทีนี้ นี่อีฟ็อกซี่ที่เราผสมไว้ก็จัดเลยนะครับนะ แค่นี้พอ เนี่ยเหลือๆเลยนะครับผมก้อนก้อนหนึ่งใช้ได้นานนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ไม่แพงนะครับ แต่ซื้อ ซื้อตัวนี้แพงกว่านะครับ นี่ตัวทุ่นชิงหลิวเนี่ย นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้อยากให้เนียนแค่ไหนก็เอาน้ำลูบเอานะครับผม แล้วเราก็ ไปเป่าพัดลมให้มันแห้งก็ได้นะครับผมนะ นะครับ กลิ้งให้มันเนียนๆนะครับผม นี่เป็นไงครับ นี่ครับ เห็นไหมครับผม นั่น ต้องไปเสียตังค์ซื้อเลยนะครับ ทีนี้เหลือตรงนี้นะครับผมนี่ แต่มันจะตรงที่ว่ามันจะไม่สวยก็ตรงที่สีนะครับผมนะ ก็ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ มันสีไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ เอาแค่ว่าใช้ได้นะครับ นี่เรามองเห็น เห็นตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ประมาณนี้ ถ้ามันแข็งก็เอาน้ำลูบนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ ไม่หนืดนะครับผมนะ เวลาเราเก็บเข้ารูปปุ๊บมัน มันก็จะเนียนนะครับเนี่ย น้ำลูบนะครับ เนี่ยครับผม ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ นั่นเห็นไหมฮะ นี่ หายแตกแล้วนะครับผม นี่ ถ้าไม่งั้นนะครับ พอมันแตกตรงเนี้ย มันโดนน้ำมันจะมันจะหนักนะครับ มันก็จะจมนะครับผมนะ มันก็จะทำให้มันอุ้มน้ำนะครับนะ นี่เสร็จไปแล้ว สองตัวแล้วนะ เห็นไหมครับ นี่ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ เหลืออีกตัวนะครับ นี่ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่นะ นี่วันนี้นะครับ น่าจะเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้นะครับผมนะ วันนี้เอาไปเล่นชิงหลิวมานะครับนะ ไปลองเล่นชิงหลิวมา เสียดายไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เมมเต็มนะครับผม โคตรเสียดายเลยวันนี้ นะครับ เอาหัวเชื้อไปลอง ปลาเกล็ดมานะครับผม ปลาเกล็ดก็เข้าดีนะครับนะ หัวเชื้อจริงๆอ่ะหัวเชื้อทำมาไว้สำหรับไปตกปลา ปลาหนังนะครับนะทีนี้ ก็ลองเอาไปตกปลาเกล็ดดูนะพอดีมีนะนะหลายท่านนะครับสั่งซื้อไปแล้วไปตกปลาเกล็ด ปลาเกล็ดกินนะครับผม ผมเอาไปลองวันนี้เออก็กินดีนะครับปลานิลตะเพียนนะครับผมนะ เอาหัวเชื้อไปผสมกับขนมปังป่นแล้วก็ลำนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ ตีไปนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นี่ เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เหลือตรงนี้นี่เห็นไหมครับมันแตกเนี่ย เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ โอ้ย สวัสดีครับนะ นะครับนะสเปคเกมมิ่งนะครับผม สอนผมเล่นเกมบ้างครับนะ กลิ่นหัวเชื้อเป็นยังไงนะครับนี่โอ้โหเหลืออีกกลิ่นหัวเชื้อจะกลิ่นละมุนนะครับผมผมทำกลิ่นไม่แรงนะครับนะ แต่ทำ เคี่ยวนะครับเคี่ยว หัวเชื้อแบบเข้มข้นนะครับไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยนะครับแม้แต่หยดเดียวนะครับ หัวเชื้อจะกลิ่น กลิ่นนิ่มๆนะครับ มีน้าท่านไหนเคยเอาไปลองใช้กันบ้างยังครับผม นี่ เราจะแต้แต้มน้ำไปหน่อยนึงนะครับ บอกสูตรได้ไหมนะครับผม ก็ลองเอาไปแกะดูนะครับนะนะ ตัวนี้นะครับผม บอกไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวบอกให้คร่าวๆเนาะก็จะมี นะครับ มีพวกเอ่อ พวกนมนะครับพวกกะทิอะไรพวกนี้นะครับผมนะ ผมก็จะเอามาเคี่ยวนะครับ นี่เคี่ยวจนหอมนะครับผมนี่ครับพอเราเก็บปุ๊บ เนี่ยใช้น้ำปุ๊บมันก็จะเนียนเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็แค่ปล่อยให้มันให้มันแห้งนะฮะทีนี้มันก็จะแข็งนะครับผม แข็งปุ๊บแล้วก็ใช้งานใช้งานได้เลยนะครับผมนะ นี่ ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะครับสูตรน้ำจิ้มไก่ไม่ใช้แล้วเหรอครับก็จริงๆอ่ะสูตรน้ำจิ้มไก่มันมันก็ใช้ได้นะครับผมนะทีนี้ เอ่อมันมันไว้เหมาะสำหรับไปตกตกปลาที่แบบว่าอาศัยอยู่ตามถิ่น ถิ่นถิ่นบ้านคนหรือว่าตาม ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะพวกที่เป็นน้ำจิ้มนะครับที่ผมเคยเอาไปตกนะครับน้ำจิ้มซุกี้นะฮะนะแล้วก็ผมก็จะไปผสมพวกน้ำมันหอยอะไรพวกนี้ครับผมนะ จริงๆถามว่าตกมันก็ตกได้นะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าไปตกปลาล่องปลาอะไรบางที ปลาล่องถ้าวิ่งวิ่งวิ่งผ่านบางทีก็กินนะอ่า ทีนี้ก็เลยคิดค้นสูตรมาใหม่นะครับนะเป็นสูตร สีเขียวๆนะครับนะถ้าใครเคยเอาไปลองใช้น่าน่าจะลองเอาไปใช้ดูนะครับนะสักขวดนะครับผม หมายหน้าอยู่แถวไหน อยู่คลองรังสิตครับรังสิตนะครับผมอยู่รังสิตซอยห้าสี่นะครับ นะช่วงคลองสองนะครับกำลังจะขึ้นคลองสามนะครับสกายซ็อกเกอร์นะสนามบอลนะครับ อ่า ผมก็จะตกปลาอยู่แถวแถวบ้านนี่แหละครับนะ ทีนี้หมายคลองสามตอนเนี้ยผมไปลง TikTok ไว้แต่หมายคลองสามน่าจะแตกแล้วล่ะตอนเนี้ยครับผมนะเพราะว่าคนเยอะกว่าปลานะครับผมนะ ปลาน้อยกว่าคนตกนะครับ <laughs> ตอนนี้ปลาเคี่ยวจัดนะครับผมนะ สายตึงหน่อย เช็คเหยื่อปุ๊บสายตึงคลายนะครับผม ช่วงนี้จะเอาตัวต้องต้องปรับเกมให้ทันปลานะครับผม ช่วงนี้เอาตัวยากนิดนึง นี่ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่ครับ แห้งละนะครับ เรียบร้อย ใช้งานได้นะครับผมนะ นี่เดี๋ยวหลังจากจบไลฟ์สดลองลองกลับไปดูนะครับทุ่นพวกนี้แตกหมดนะครับผมนะมันแตกมันแตกแล้วพอมันโดนน้ำมันมันมันจะอมน้ำนะครับทีนี้มันมันก็จะเป๋นะครับผมนะ เนี่ยหลังจากซ่อมแบบเนี้ย เราก็ใช้งานได้นะครับผมใช้งานได้อีกอีกหลายอีกหลายทริปนะครับผมนะ อีกหลายทริปจนกว่ามันจะหักหรือว่ามันจะพังนะครับนะ นี่อย่าลืมไปหาซื้อมาใช้กันนะครับนะนี่สุดยอดนะครับนี่ มหัศจรรย์นะครับไปซ่อมนะ นะครับ เขาเรียกว่า ตัวอีฟ็อกซี่นะครับตัวทำแข็งนะครับนะ ลองไปหาดูนะครับ มันมีขายร้านยี่สิบบาทก็มีนะครับผมนะ มันจะมีตัวหนึ่งเป็นเนื้อนะครับตัวหนึ่งทำแข็งนะครับ มาแถวบ้านผมนะครับปลาสวาย ปลายี่สกปลาบึกเยอะมากโอ้โห อยากไปจังเลยสวนรถไฟ โอ้อยู่สวนรถไฟแถวไหนครับนะนะตรงใจครับ นะ ก็ แม่น่าไปนะครับ สวนสวนรถไฟ น่าไปนะครับผม ช่วงนี้ก็โควิดนะครับนะนะก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมนะ โอ้โห ปิดแมสหายใจกันออกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมนะ ก็นะตรงใจครับยังไงก็ เดี๋ยว add add ไลน์นะครับผมนะ เดี๋ยว เบอร์ add add เบอร์มาก็ได้นะครับนะนะครับ ก็อยากอยากไปลองเหมือนกันนะ ปลาสวายนะครับเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้จะไปลองเอ่อสูตรปลาเกล็ดนะครับนะผมได้หมักไว้แล้วแหละนะครับทีนี้เอ่อยังยังไม่ได้ลองไปตกนะครับนะ ทีนี้ว่าจะลองเอาไปตกของละพีพัฒน์นะครับผมของ คลองสิบนะครับคลองสิบคลองละพีพัฒน์นะว่าจะไปวันอาทิตย์นี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะติดตามชมกันเร็วๆนี้นะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะมีปลาอะไรนะครับ <laughs> รอชมกันนะครับผมโอเคครับนะ ใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับนี่ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อใหม่นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับไปเจอกันครับผม ทำไมอ่ะ